สวัสดีครับ eyoungwa Brew Lab ในวันนี้ ฉากหลังจะแปลกตานิดนึงนะครับ มาถ่ายในโรงพยาบาล เนื่องจากคุณพ่อ admit นะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยตั้งใจจะต้ม New England IPA ไว้ เพื่อดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆในกลางเดือนหน้านะครับ แต่ต้องมาเฝ้าคุณพ่อ ก็เลยต้องเร่งต้มเมื่อคืนนี้ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าการต้ม New England IPA ด้วยหม้อต้มไฟฟ้าแบบ DIY เนี่ยมันจะมีขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมกันได้ในคลิปครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้อาจจะขลุกขลักนิดนึง หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ แต่อย่างไรแล้วข้อมูลที่นำเสนอในวันนี้หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ